กรณีของ OR นะครับ 5 ปีเตรียมลงทุน 60,000 ล้าน มุ่งเน้นไปที่การขยายธุรกิจน้ำมัน รวมถึงธุรกิจค้าปลีก หม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR ก็เปิดเผยนะครับถึงที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมา มีการอนุมัติแผนการลงทุนระยะ 5 ปี คือนับตั้งแต่ปีหน้าไปจนถึงปี 2572 คิดเป็นวงเงิน 60,405 ล้านบาทนะครับ โดยหลักๆแล้วจะมีการนำไปใช้ลงทุนสำหรับกลุ่มธุรกิจน้ำมันก็คือ Mobility 31,877 ล้านบาทนะครับ คิดเป็นสัดส่วนของวงเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 52.8% 2 จะเป็นธุรกิจค้าปลีกก็คือ Lifestyle นะครับอีก 15,503 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน 25.7% 3 กลุ่มธุรกิจในประเทศนะครับจำนวน 1847 ล้านบาทหรือคิดเป็นประมาณ 18% แล้วก็จะมีกลุ่มธุรกิจใหม่ Innovation and New Business นะครับอีก 2,178 ล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วน 3.5% ของงบลงทุนทั้งหมดครับ
ทีนี้นะครับ OR เนี่ยได้หันมามุ่งเน้นแผนการลงทุนในธุรกิจหลักมากขึ้น โดยยังคงรักษาความเป็นผู้นำในประเทศในการดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันด้วยการขยายเครือข่ายสถานีบริการรวมทั้งประสิทธิภาพโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขัน รวมถึงการเสริมสร้างนะครับความแข็งแกร่งกับกลุ่มธุรกิจ Mobility นอกจากนี้นะครับยังมีการเตรียมความพร้อมในการขยายธุรกิจน้ำมันนะครับสู่ธุรกิจพลังงานแบบผสมผสานให้เพิ่มมากขึ้น อาทิเช่นการสร้างเครือข่ายสถานีชาร์จรถไฟฟ้า EV Station Plus นะครับแล้วก็การติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อรองรับแนวโน้มพลังงานสะอาดในอนาคตด้วย
นอกจากนี้ก็มีการส่งสัญญาณนะครับถึงผลประกอบการในงวดของปี 2568 ที่ว่าจะกลับมาขยายตัวได้ดีอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก็ซบเซามาระยะเวลาหนึ่ง ก็มีหลายประเด็นนะครับสำหรับทาง OR ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางที่ลดน้อยลงในช่วงโควิด
ครับ
นะฮะแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงภาวะทางเศรษฐกิจที่อาจจะทำให้กำลังในการจับจ่ายใช้สอยมันหดตัวไป
ครับ
แล้วก็มาในเรื่องของการบันทึกทางบัญชีจากการตัดจำหน่าย ธุรกิจบางส่วนที่ไม่ทำกำไรให้กับ OR ออกไปนะฮะก็มีปัจจัยกดดันอยู่หลายเรื่องแต่ปี 68 เห็นว่าจะกลับมาสดใสเป็นยังไง
ก็ถือว่าเป็นการการันตีนะครับจากทางด้าน CFO ของ OR นะครับว่าปี 68 เนี่ยงบการเงินน่าจะเติบโตอย่างเห็นได้ชัด โดยทางด้านคุณวิไลวรรณนะครับการจนะกันตินะครับรองประธานเจ้าที่บริหารด้าน บริหารการเงิน OR เปิดเผยถึงแนวโน้มผลประกอบการในปี 68 นะครับคาดการณ์ว่าจะเติบโตดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการฟื้นตัวทางธุรกิจหลักและการท่องเที่ยว ที่จะส่งผลให้ปริมาณการใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันอากาศยานเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้เนี่ยบริษัทยังคงมีแผนการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง จากปัจจุบันนะครับที่มีสถานีบริการ PTT Station อยู่จำนวน 1,690 แห่งทั่วประเทศ ร้านคาเฟ่อเมซอนนะครับจำนวน 4,721 แห่ง สถานีชาร์จ EV Station Plus นะครับจำนวน 1,029 แห่ง โดยบริษัทเตรียมงบลงทุนในปี 68 ไว้ที่ 18,887 ล้านบาท ซึ่งจะใช้ในการลงทุนธุรกิจน้ำมันและค้าปลีกเป็นหลัก ขณะที่ในมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับอย่างทางด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีเองก็มองว่าปี 68 จะเป็นปีที่ผลประกอบการของ OR จะกลับมาสู่ภาวะปกติอีกครั้งหลังจากที่ผู้บริหารหันมาโฟกัสธุรกิจทั้งน้ำมันและค้าปลีกมากขึ้น โดยจะมีการเร่งขยายสาขาบริการน้ำมัน 100 แห่งต่อปี และขยายร้านคาเฟ่อเมซอนประมาณ 280 ถึง 300 สาขาต่อปี นอกจากนี้นะครับยังคงคาดการณ์ว่าค่าการตลาดหรืออัตรากำไรขั้นต้นจะได้รับผลกระทบจากการแทรกแซงของภาครัฐน้อยลง เนื่องจากราคาน้ำมันในตลาดโลกมีแนวโน้มลดลง และคาดว่า OR จะพลิกกลับมามีกำไรจาก Stock น้ำมันมากขึ้น ดังนั้นนะครับจึงประเมินผลการดำเนินงานในปี 68 จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 11,700 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 49% เมื่อเทียบกับปี 2567 ที่คาดว่าจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 7,000 ล้านบาท ส่วนรายงานข้อมูลจาก TSG Consensus นะครับจาก 13 โบรกเกอร์ ประเมินกำไรปี 68 ของ OR อยู่ที่ 11,221 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 35.9% เมื่อเทียบกับปี 67 ที่คาดว่าจะมีกำไรประมาณ 8,183 ล้านบาท โดยให้ราคาเป้าเฉลี่ยอยู่ที่ 16 บาท 51 สตางค์ต่อหุ้น คิดเป็นอัพไซด์จากราคาปัจจุบันอยู่ที่ 22% ครับ
อ้าวก็ในส่วนของ OR นะปีหน้าน่าจะสดใสปีนี้เนี่ยราคาหุ้นถ้ามองภาพรวมทั้งปีนี้ก็ถือว่า ลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญคุณจตุพร
ครับ
นะฮะ ย้อนกลับไปเนี่ยถ้าดูเอาเป็น year to date เลยนะฮะ ราคาหุ้นของ OR เนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณ 19.50 บาท ปลายปีเนี่ย20 บาท
ใช่
นะฮะต้นปีนี้ 19.50 แล้วก็ลงมาปัจจุบัน 13 บาท 40 สตางค์ดูการซื้อขายในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมาปรับลดลงมาแล้วประมาณ 24% นะฮะตรงนี้จะถือเป็นโอกาสเป็นจังหวะได้หรือไม่
ครับ
หากว่าผลประกอบการของ OR มันจะทยอยฟื้นตัวได้ดีขึ้นและอย่าลืมว่าตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยไอ้พวกธุรกิจที่เป็นไขมันที่ OR ไปลงทุนมาก่อนหน้านี้แล้วมันไม่ก่อให้เกิดผลกำไรหนำซ้ำยังสร้างผลขาดทุนให้ด้วยเนี่ย
ครับ
มันจะหายไปแล้วจากการตัดจำหน่ายออกไป นะฮะซึ่งแน่นอนว่าด้วยการดำเนินงานตามปกติที่มีแนวโน้มดีขึ้น กอบกับการตัดลดไขมันเหล่านี้ออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้ผลประกอบการโดยรวมมีทิศทางที่จะเติบโตได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้น
นะครับและอย่างที่บอกว่าถ้าจะเห็นเรื่องของการพัฒนาธุรกิจที่เกิดขึ้นของ OR ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นพัฒนาการอย่างที่คุณประภาบอกไปว่ามีการตัดส่วนที่เป็นปัญหาเรื่องของการขาดทุนเกิดขึ้นอย่าง ไก่ทอด Chicken Texas นะครับที่ก่อนหน้านี้มีการตัดจำหน่ายออกไปเรียบร้อยละแล้วก็เรื่องมีการ บันทึกเรื่องของการขาดทุนรายได้ต่างๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในปี 68 เราจะเห็นภาพพัฒนาการที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดของ OR ด้วย
คือก้าวกระโดดหรือเปล่านั้นเนี่ยเดี๋ยวว่ากันแต่
อืม
turn around ไหมผมว่าน่าสนใจ
อืม
คือมันต้องเป็น step ไง
ครับ
นะฮะจากขาดทุนมันต้อง turn around ก่อนแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็ไปสู่การเติบโตอีกทีหนึ่งแต่อย่างที่บอกว่าไอการตัดลดไอธุรกิจที่มันเป็นไขมันตรงนี้ออกไปอย่าง Texas Chicken เนี่ย
ครับ
นะฮะอย่างน้อยที่สุดเลยคือมันทำให้ ผลการดำเนินงานจาก operation จริงๆเนี่ยมันไม่ต้องมาถูกกดดัน
ถูกถ่วง
นะฮะแล้วก็นอกเหนือจาก Texas Chicken เนี่ยก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายธุรกิจนะ
ครับ
ที่ OR เข้าไปลงทุนมาก่อนหน้านี้
อืม
ก่อนหน้านี้คือในอดีตนะ
ครับ
คือย้อนกลับไปตั้งแต่ที่ยังไม่ได้มีการ spin off OR ออกมาเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็โอเค
อ๋อ
spin off ออกมาแล้วก็ยังมีการไปลงทุนเพิ่มเติมซึ่งมันมีอีกหลายรายการที่เดี๋ยวคงต้องมาดูนะว่าหม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่เนี่ย CEO ใหม่ที่มารับไม้ต่อจากคุณดิษทัศน์เขาจะเดินหน้าบริหารนะฮะหรือวางแนวทางในการบริหารจัดการเรื่องนี้อย่างไร
ครับ
นะฉะนั้นก็ดูทิศทางสดใสแต่จะก้าวกระโดดหรือไม่นั้นผมว่ามันเป็นอีกโจทย์หนึ่ง
อืม อ่า
นะฮะแต่ทิศทางมันสดใสขึ้นแล้วด้วยราคาหุ้นที่ปรับลงมาลึกเนี่ยมันก็น่าจะเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่น่าสนใจสำหรับการสะสม
ครับ
เพื่อลงทุนตั้งแต่ระยะกลางขึ้นไป
อืม
อย่าลืมปีนี้ OR โดนเยอะ
เยอะ
นะโดนทั้งเรื่องของการขายสินทรัพย์แบบขาดทุนออกไป
ใช่ครับ
นะฮะคือขายสินทรัพย์ที่ไม่ทำเงินแล้วขายออกไปมันต้องบันทึกผลขาดทุนนะฮะมันมีทั้งเรื่องของค่าเงินมีทั้งเรื่องของ
ครับ อ่า
Stock loss
ราคาน้ำมัน
อย่าลืมว่า OR เขาเป็นผู้ค้าตามมาตรา 7 ฉะนั้นเขาต้องมีการ Stock น้ำมันเนี่ยทั้ง Stock ไว้สำหรับการขายแล้วก็ Stock ตามกฎหมาย
ต้องคงคลังเอาไว้
จะกี่วัน 20 วัน 30 วัน แต่นั่นก็เองนะฮะด้วยราคาน้ำมันที่มันมีการปรับลดลงมา
ครับ
ก็ทำให้ต้องมีการบันทึก Stock Loss นี่มหาศาล
อืม
อ่ะโอเคปีหน้าน่าจะดีขึ้น